วอร์มเสียงวอร์มเสียง วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ map Garden Tower Defense อันนี้ก็ได้จากน้อง Ripper Final นะครับเขาเป็นคนแนะนำมาเนาะซึ่งเป็น map หนึ่งที่เป็นแนว Tower Defense และมีผู้เล่นเยอะพอสมควรเลย ที่สำคัญคือมันเป็นแนวต้นไม้เว้ยแต่รู้สึกว่าตัวโมเดลตัวละครเนี่ยจะไม่ใช่อ้างอิงมาจาก Grow a Garden แบบ 100%นะครับ ก็จะมีความหลากหลายขึ้นไปอีกทีนึง ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าตัว map จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือกดเข้าเกมไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวลองปิดเข้าใหม่สิ ปิดเข้าใหม่ปุ๊บก็คือได้เลยนะฮะโอ้เฮ้ยตัว map สวยเนี่ย อันนี้อะไร Join Event อ๋อ จะมีอัปเดตเร็วๆนี้ วันนี้นี่ วันนี้มีอัปเดต map นี้ด้วยนะครับ ดีเลย คือตัวดีไซน์ map ตรงล็อบบี้นี่ พี่ว่าสวยนะ มันดูแบบเป็นชาวสวนชาวไร่อะก็สำหรับคลิปแรกก็มารีวิวตัว map ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยทางซ้ายเนี่ยจะมีตัว summon summon จะแบ่งเป็น 3 กล่องนะครับ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวแล้วก็ตามชื่อนี้เลย ซึ่งกล่องยิ่งรู้สึกว่ายิ่งราคาแพงเนี่ย ตัวละครยิ่งจะโหดขึ้นด้วยนะฮะอู้มีเขียนข้อมูลแบบละเอียดด้วยอะ่ะ คือบาง map แบบเวลาเราจะสุ่มตัวละครเนี่ย ถ้าเราเอาเมาส์เข้าไปจิ้มดูอะมันไม่มีบอกนะว่าข้อมูลเป็นยังไงนะฮะ แต่ map นี้มีบอก อย่าง All Star Tower Defense X เนี่ยที่เพิ่งเปิด หรือจะเป็น Toilet Tower Defense และอีกหลาย map ก็ไม่มีบอกนะครับ อันนี้คือเราสามารถดูได้เลยว่า เอ้ย ในตู้สุ่มนี้ตัวละครแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง ตัวไหนเป็นตัวฟาร์ม AOE หรือจะเป็นตัว support เนี่ย คือมีรายละเอียดครบเลย ถือว่า map ใส่ใจผู้เล่น ในระบบตรงนี้เนี่ยพี่ถือว่าดีเลยนะ ยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาเขาจะไม่รู้ไงว่าเราควรสุ่มอะไรทำยังไงบ้างเนาะ อันนี้คือละเอียดแบบชัดเจนเลย ในส่วนของ summon ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ อ๋อ นี่จะเป็นพวก leaderboard ไหนดูดิ เล่นสูงสุด โอ้โห โอ้500กว่าชั่วโมง ขยันเล่นเกิน ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นรีวิว beach map ที่จะมีการอัปเดตคืนนี้อีก 11 ชั่วโมง 37 นาที ก็ถ้าใครสนใจแบบนี้ก็ลองมาดูกิจกรรมนี้ได้นะครับ มีน้องปูด้วย น่ารักนะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูในระบบต่อไปดีกว่า ทางขวาอันนี้จะเป็น free reward นะครับ โดยการที่กดไลค์แล้วก็เข้ากลุ่มนะครับ จะได้เมล็ด 250 อัน ก็ไม่เยอะนะ 250 อันนี้ถือว่าน้อยมาก อันนี้จะเป็นตัวละครอะไรอะองุ่น อันนี้กด อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่แบบ off sale เสนอขายเหรอ อันนี้ก็จะเป็น index ข้อมูลตัวละครต่างๆนะครับ โอ้โห โอ้ บางตัวนี่มีคนสุ่มได้ไม่ถึง 10 ตัว เฮ้ย น้อยจัดเลย <laughs> แปลว่าน่าจะหายากอะเนี่ย แล้วดูข้างหลังตรง index มันจะเป็น greenhouse เลยนะ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ VIP จะได้ป๊อปคอร์น เอ้ย ไม่ใช่ป๊อปคอร์นสิข้าวโพด epic 1อันใช่ไหม แล้วก็ได้เป็นช่องใส่ 1 ตัว ช่องเก็บตัวละคร 500 ได้ VIP tag ด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวละครที่น่าจะเป็น Limited Stock นะครับ คล้ายๆกับ Final Tower Defense เนาะ ที่มาวางอยู่ใน map แล้วกดซื้อได้เลย 750,000 เมล็ด อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันป่ะอู้100,000เมล็ด โอ้โห อันนี้น่าจะฟาร์มนานอยู่นะเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาลองดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวAFK ลองดูซิจะมีอะไรบ้าง AFK 99.9%เนี่ยจะเป็นเมล็ด ส่วนอีก 0.1%เป็นตัวละคร ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็น VIP แล้วก็เป็นพรีเมียมก็ได้ส่วนลดของเวลาไปด้วย ทำให้เราสามารถได้รางวัลเร็วขึ้นนะครับ อู้แล้วก็มี Get Double Seed Game Pass ด้วยก็คือได้เจ้า Seed ได้เยอะขึ้น เอ้ย ตัว AFK ไม่ได้แย่นะ มันถือว่าได้เมล็ดเยอะพอสมควรเลย ตัวละครก็ดูโหดนะ Freezing อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองสุ่มตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับ แต่ก่อนไปเริ่มรู้สึกว่าจะมีโค้ดอยู่ด้วยนะอ๋อในส่วน game pass นี่ราคาเอาเรื่องนะเนี่ย ตัว seed คูณ 2 495 Robux เยอะนะ เยอะมาก speed คูณ 3 มาถูก 389 Robux แล้วก็ VP 349 Robux อันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว VP ส่วนมากจะเป็น rate นี้เนาะ ข้างล่างมีกรอกโค้ด พี่เห็นอยู่ 2 โค้ดนะเดี๋ยวลองกรอกดู โค้ดแรกจะเป็น BUZZ Bus นะครับ โค้ดนี้ได้เป็นนี่ได้เมล็ดมา แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลย HONEY Honey น้ำผึ้งใช่ไหม อันนี้ก็ได้เมล็ดเหมือนกันนะครับ 250 ตอนนี้เนี่ยมีเงิน 750 แล้ว สุ่มตัวละครหน่อยดีกว่า ถ้ากล่องนี้จะใช้ 100 เดี๋ยวก็กล่องนี้ใช้ 300 ส่วนกล่องสุดท้ายกล่องผึ้งใช้ 500 ในการสุ่ม อ่ะลองกดสักตัวดิ กดไป เออได้เป็นไอ้นี่นี่ มันเป็นต้นที่เป็นกับดักอะดีหรือเปล่าไม่รู้ว่ะแต่ก็ไม่ใช่ตัวเกลือสุดนะ ไม่ใช่ตัวเกลือสุด อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองไปดูอีกกล่องสิ กล่องนี้เงินใช้ไม่ได้แล้ว เงินไม่พอ กล่อง 2 ใช้เงิน 300 อันนี้ก็ไม่พอ งั้นกล่องแรกแล้วกัน กดสุ่มไป 1 ตัวด้วยตัวซ้ำอีกตัวหนึ่งได้นี่ว่ะเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่15%น่าจะเอามาแบกต้นเกมอยู่ใช้เงินวาง 200 DPS 57 ดีหรือเปล่าไม่รู้ก็เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่านะครับ ตัวด่านจะมี 2 อัน The Garden กับ Enchant นะครับ เราลง The Garden ก่อนแล้วกัน แล้วก็ลงแบบคนเดียวไปเลย สตาร์โตเริ่ม ระดับความยากจะมี 4 อันเนาะก็จะเป็นง่ายก็ 15 เอ้ย 20 wave Normal 25 Hard 30 Insane 40 แล้วก็ได้เงินสูงถึง 1,200 เลยนะ Insane อู้เอาจริงก็ได้เยอะนะอ่ะเดี๋ยวลองลงแบบง่ายสุดก่อนแล้วกัน ตัวดีไซน์ map ดูร่มรื่นดีนะครับ ก็เป็นทางตรงดูไม่ค่อยยากอะไรมากสักเท่าไหร่ ข้างหลังสุดจะเป็น Green House ด้วย ทีนี้เราก็มาวางเจ้าสตรอเบอรี่กันเลย อ่ะ กดวางไป ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบกดคูณ1คูณ2คูณ3ด้วย คูณ 2 จะฟรีแต่ว่าคูณ 3 ต้องเสีย Robux ในการซื้อ game pass นะครับ อ่ะ กดคูณ 2 ก็เลย แล้วก็มี auto skip ด้วย ทางขวาล่างจะมีการแจ้งตลอดเมื่อจบ wave ด้วยนะ เออวันระบบมาดูใส่ใจดี นี่ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นตัวต้นเกมอยู่นะ มันใช้เงินในการอัพในการวางน้อยด้วย ตีไปตีไป กด auto skip ไปเลย อีกหนึ่งความประทับใจคือเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราอัพตัวละครโมเดลมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงด้วยนะ อันนี้คือน้องเนี่ยมีความยาวขึ้นนะครับ ก็จาก 49 เป็น 52 อัพต่อไปน่าจะเป็น 56 แล้วขึ้น 60 เลย oversize จัดๆ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวลองดูซิ ด่านมันก็ เอาจริงก็ไม่ได้ยากนะ มันดูเพลินๆน่ะมันดูเล่นง่ายด้วย อัพต่อไปเลเวล5จะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วจำได้ว่า damage 40ไหนลองมะเขือเทศสิมะเขือเทศเนี่ยเป็นตัวฟรีจากตอนแรกเอ้ย มะเขือเทศเลเวล2 damage 10เลยเนี่ยแรงกว่าสตรอเบอรี่อีก ทำไมรู้สึกว่าต้นเกมมะเขือเทศมันดีกว่าสตรอเบอรี่วะ แรงกว่านะแต่เลเวลสุดท้ายเนี่ย damage เท่ากันเลย40ทั้งคู่แต่ว่าสตรอเบอรี่จะตีเร็วกว่าแล้วก็ตีไกลกว่า ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็ Venus Flytrap ตัวนี้เป็นสายกับดัก trap เลเวล1 damage 50 cooldown 1วิแต่ขึ้นเลเวล2ใช้เงิน 5,000 คุณพระ 5,000 แล้วก็ damage เป็น 1,000 cooldown 5วิ ทำไมมันดูกระโปงจังเลย <laughs> มันดูกระโปงมากเลยเดี๋ยวลองอัพตันก่อนดิอยากรู้ว่า อ่ะทีนี้ก็อัพตันไปเลยอัพตันใช้เงิน 5,000 damage 1,000 อ๋อมันตีไกลขึ้นป่ะ วงสีขาวเนี่ย เอ้ยแต่มันไม่ทำงานเลยนะมันต้องอาจจะต้องแบบรอให้เดินเข้ามาลึกๆก่อนหรือเปล่า ไหนลองดูซิหนีบ ก็คืออยู่ในวงเส้นตรงนั้นแหละแรงอยู่นะ 1,000 แต่ก็ cooldown นานว่ะ นี่มาดู wave บอสมาดู wave บอสปึ๊บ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 อู้หอยทากเลือดอย่างเยอะเลือดเยอะจัด กับดักโอ้แย่แล้วพี่ว่าไม่ work ว่ะ ไม่ work อาจจะต้องทยอยขายเนี่ยขาย วางตัวเพิ่ม damage นี่สตรอเบอรี่เดอะแบก วางไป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 วาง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  แต่ว่ายังไงก็น่าจะผ่านนะถ้าสมมติมันไม่ผ่านก็จะเป็น map ที่โหดร้ายเกินไป <laughs> ขาย อ่ะครึ่งทางแล้วใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปึ๊บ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  โอ้เลือดเยอะจังเลยเลือด10,000อ่ะไม่หรอกต้องบอกว่าตัวเราตีเบาด้วยแหละ โอเคผ่านอยู่นะครับได้เงินมา150ป่ะถ้าจะไม่ผิด Victory มีข้อมูลให้ดูด้วยว่าทำอะไรไปเท่าไหร่ยังไงนะครับ Play again แล้วก็กลับล็อบบี้กลับล็อบบี้ดิเดี๋ยวไปลองด่านใหม่สิ ไหนดูด่านใหม่หน่อยด่านใหม่ enchant ลงคนเดียวอ๋ออันนี้จะมีเขียนด้วยว่าความยากเป็นระดับปานกลางนะฮะ อู้อันนี้จะได้เงินเยอะกว่าด้วยแล้วก็ความยากจะมีสูงกว่าเนาะสูงกว่า insane เป็นระดับ impossible นะครับ ส่วนตัวด่านดีไซน์อันนี้มันก็ อารมณ์เหมือนป่าแม่มดอะ ออกแนวมืดๆมนๆหน่อยเนาะมีทางแยกด้วย ส่วนตัวละครพี่จะไม่พูดละกันเพราะว่าเราพูดไปในด่านที่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับความยากจะเป็นยังไงเนาะแต่ที่แน่ๆแค่ wave แรกก็ไม่ใช่ one hit dead แล้วอะไอ้ด่านเมื่อกี้มันทีเดียวตายอันนี้มัน ต้อง2ทีว่ะต้องขึ้นเลเวล3ด้วยจริงๆลงมะเขือเทศน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันต้นเกม damage แรงกว่า นี่ตัดข้ามมาที่ wave บอสเลยบอสจะเป็นเลือด 11,500 จะเป็นแมงป่องเมื่อกี้เนี่ยที่เราสู้ครั้งแรกมันเป็นไอ้นี่เนาะหอยทากเลือด 10,000 นะครับก็คนละอย่างกัน มาเลยอีกนิดเดียวเอง ปึ๊บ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 วาง up วาง up ผ่านแบบชิวๆไม่ได้ยากมากหรอ <laughs> หรอ ก็เกือบไม่ผ่านอยู่นะ โอเค ก็ผ่านด่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 400 ใช่ไหมสุ่มกล่องกลางเลย กดเป็น มะเขือม่วง มะเขือม่วงใช่ไหม ใช่สิ DPS 64 ทำไมรู้สึกว่าสตรอเบอรี่มันดูดีกว่าวะ แล้วก็ลองเหลือเงินอีกนิดนึง ลองสุ่มกล่องแรกสิ เอ๊อยากได้ตัวฟาร์มเงินจังเลย กดไป เฮ้ย อะไรอ่ะ Money Tree เหมือนบรอกโคลี่เลยอ่ะ ได้เงินทุก 5 วิ อัพสูงสุดเป็น 3 วิและ 65 เอาวะ เดี๋ยวไปลองเลย เราไปลองใน End Raid ดีกว่า อยากรู้ว่า End Raid แบบนี้จะยากหรือเปล่านะฮะ โอ้ End Raid แบบนี้ก็ดูเหมือนด่านแรกปะคล้ายๆกันเนาะ แตกต่างกันนิดนึง damage 4เลือด 8 ตีไม่แตก อ่ะ อัพขึ้น 2 เลย one hit dead ป้าบ แต่ช้าหน่อยป้าบป้าบ โอเค ต้นไม้เงินเนี่ยใช้เงินวาง 400แล้วก็เงินเด้งเรื่อยๆ ทุก 5 วิ โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าค่อนข้างชอบเลยเป็นการเด้งเงินเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ cooldown มันไม่ได้นานอะใช้เงินลง 400 ใช่ไหมทีนี้สแปมวางไปก่อนแล้วกัน อ่ะเราวางมะเขือม่วงสิมะเขือม่วง อุ้ยแต่ระยะโจมตีแคบมากเลยอะรู้สึกไม่ค่อยดีเลย แต่มันแรงนะ มันดูแรงแต่ว่า cooldown เยอะแล้วก็ระยะแคบด้วย อันนี้ก็ช่างมันแล้วกัน ต้นไม้ตอนนี้วางมา 5 ต้นแล้ว เดี๋ยววางอีกต้นหนึ่ง รู้สึกว่ามันจะมีบอกอยู่นะว่าวางได้นี่ วางได้ทั้งหมด 6 ต้นนะครับ ต้นไม้ฟาร์มเงิน ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเงินเฟ้อแน่เลยวะ <laughs> เงินน่าจะเฟ้อนะ ดูทรงละ ส่วนเจ้ามะเขือม่วงเนี่ย เลเวลตันมันก็ damage 100ระยะ 14 cooldown 1.58 พี่ว่าสตรอเบอรี่ดีกว่าเว้ย สตรอเบอรี่ดูแบบดูดีกว่าเยอะเลยอะตีไกลกว่า ตีเร็วกว่า DPS ไม่ต่างกันมากด้วยอ่ะทีนี้ก็มาต้นไม้ฟาร์มเงินต่อแล้วก็ไปดูยาวๆนะครับว่า End Raid จะไปได้กี่ wave เนาะตัวละครเราก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน กลัวว่าถ้าอัดคลิปจริงๆ มันจะยาวไปเว้ย End Raid มันน่าจะนานอยู่นะ สรุปก็มาถึงแค่ 55 wave นะครับ เจอแก๊งหอยทากเลือดเยอะไปตีไม่ไหววะอาจจะต้องหาตัวอื่นขึ้นมา เอ้ยแต่มันไม่ได้เงินป่ะทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้เงินเลย เอ๊เหมือนลง End Raid แล้วไปได้ไม่ไกลก็เลยได้เงินน้อยหรือไม่ได้เงินวะเนี่ย เออ แปลกเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองมาเล่นแบบนี้ต่อละกัน ทุกคนคิดเห็นยังไงกับแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าดีไม่ดีสนุกหรือไม่สนุกหรืออยากให้มีคลิปต่อก็ลองบอกได้เช่นกัน ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า